สวัสดีค่ะ วันนี้เราเรามาทำการสเต็กเนื้อกวางนะคะ สเต็กเนื้อกวางแล้วก็มีผักต่างๆ เอาเริ่มจากลูก ลิง ลิงโคนเบอรี่ ภาษาอังกฤษ จะทำการผสมกับน้ำตาลนะคะ เอาลงไปใน ลงไปในครกแล้วก็กด กด กด กดให้เขาบุบๆก็พอนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลสามช้อน สามช้อนชาพอ กับ กับเบอร์รี่แค่นี้นะคะ ทีนี้เราก็ได้ละ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แล้วก็มาดูเครื่อง เครื่องเคียงต่างๆนะคะ เอาเริ่มจากเห็ดก่อนนะกัน เห็ดเหลืองนะคะ หรือเห็ดคอนทาเรนประเทศนอร์เวย์ แล้วก็ถั่วพลูนะถั่วลันเตา ถั่วพู ถั่วลันเตา อันนี้เป็นดอกบรอกโคลีนะคะ โทมาตหรือว่ามะเขือเทศค่ะ หัวหอม กระเทียม ปาปริก้านะคะ ของที่ขาดไม่ได้ก็คือ เกลือ พริกไทย เราต้องมีนะคะ ส่วนเห็ดนี่ทำความสะอาดมาแล้วนะคะ แต่อันนี้เอามาให้ท่านผู้ชมดูว่าเราทำความสะอาดยังไง ใช้การปัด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 นะคะ ปัดออกอย่างนี้ อุชีวิตไร้มดลูก คือการใช้ชีวิตปกติธรรมดาเลยค่ะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรต่างไปจากชีวิตปกติธรรมดานะคะ แล้วก็อันนี้เนื้อกวาง เนื้อกวางที่เราจะสเต็กหรือว่าดาดใช้การดาดนะนะคะ เราเริ่มจากการจุดไฟนะคะ จุดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่เนยลงไปเลย ใส่เนย เราจะผัดเห็ดก่อนนะคะ เห็ดก็ต้องหั่น หั่นให้เล็กลง เริ่มจากเห็ดก่อนเพราะว่าเห็ดมันสุกยากนะคะ เห็ดคอนทาเรนหรือว่าเห็ดเหลือง โอเค เห็ดเราหั่นเรียบร้อยแล้วน้ำมันอันนี้เป็นเนย เนยก็เริ่มร้อนแล้ว เราจะลงเห็ดเลย Den skal først ลงเห็ดเหลืองก่อน ลูกเบอร์รี่ที่เราผสมกับน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็น tradition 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 mat นะคะ ภาษานอร์เวย์เขาเรียก tradition mat ลูกนี้เราก็ต้อง ลูกนี้เราเก็บตามรอบๆกระท่อมของเราเองนะคะ ไม่ได้ซื้อ แต่อย่างอื่นซื้อค่ะ ซื้อทุกอย่างเลย ยกเว้น ยกเว้นลูกเบอร์รี่อันนี้นะคะ พร้อมยัง ใส่เนยเพิ่ม รู้สึกเนยจะไม่พอ มีดใหญ่ เราหั่นหัวหอมก่อนนะคะ หั่นหัวหอม มือสมัครเล่นค่ะ ครัวมือสมัครเล่น โอเค หัวหอม เราก็จะผัด กระเทียมด้วยนะคะ กระเทียม ทุบก่อนหั่นก็ได้ ไม่ทุบก็ได้ แล้วแต่ใครชอบอ่ะ ทุบ ปาปริก้า เป็นจะเท้าเทศไม่ต้องหั่นเราลงไปเลย อันนี้ก็ไม่หั่น อันนี้ก็ไม่หั่นลงเลย ส่วนตัวนี้เราจะ ตรงนี้เราจะตัดนะคะด้วยกรรไกร เราจะทำการผัด ผัดหัวหอมก่อนนะคะ ลำดับที่สอง หลังจากเห็ด ผัด ผักหอมไว้ ไว้ด้านขอบขอบกระทะเลยค่ะ ต่อด้วยปาปริก้า เนยนี่ไม่ต้องไม่ให้ขาดนะคะ เนยไม่ให้ขาด เนยต้องมีประจำ ติดไปเลย อันนี้เสร็จแล้วด้านขอบ ผักพวกนี้ก็ลงเลยค่ะ ทีนี้เราจะ ดาดเนื้อนะคะทำการดาดเนื้อหรือสเต็กเนื้อ ใส่เนยลงไป เนยเดือดแล้ว ลงไปเลย เนื้อ พระเอกของเราคือเนื้อนะคะ แล้วก็ กระเทียม กระเทียมกระเทียมลงไปเลย ผัดพร้อมเนื้อกระเทียม เกลือพริกไทยอย่าได้ขาด เลย เราใส่ผักด้วย ใส่เนื้อด้วย พริกไทย โรสมารีนใส่กันไก่ตัด ทีนี้เราจะทำการทำ ซอสนะคะ ซอสไวน์แดง อ่าเราเอาเนื้อมา ขึ้นมาก่อนพักไว้ตรงนี้ก่อน ไวน์แดง นิดหน่อย เนาะ วิปปิ้งครีม นิดหน่อย ทำซอสนะคะ แล้วก็ เอากระเทียมลงกระเทียมลงไปแล้วนะคะเมื่อกี้ที่เราผัดไว้ล่วงหน้า แล้วก็หัวหอมลง หัวหอมลง รอให้เดือด แล้วก็เห็ด แล้วก็เห็ดนะคะเห็ด เห็ดคอนทาเรนหรือเห็ดเหลือง เรียกเองเห็ดเหลือง เห็ดมันปู คนไทยเรียกเหมือนเห็ดมันปูหรือเปล่าคะ ดิฉันเรียกเห็ดเหลืองมันสีเหลือง โอเค ที่นอร์เวย์เรียกคอนทาเรนเนี่ย ทีนี้เราก็ปิดเลยปิด ปิดแก๊สเลยค่ะ ปิดแก๊สเลย นี่น่าจะสุกได้แล้ว เสร็จแล้วนะคะอาหารของเรา เนื้อกวาง เรดไวน์ไวน์แดง แล้วก็ใส่ อันนี้อย่าลืมใส่นะคะ เสร็จแล้ว อร่อยแน่นอนค่ะ